มาดูกันว่าใส่เมนทอสจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วใส่ใส่หมวกถุงทำไมนั้น
หมวกเชฟ
ไม่ได้มาทำอาหารนี่ซะหน่อยแล้วมาใส่หมวกเชฟทำไมอ่ะเออรอคนแกะก่อนเม็ดหนึ่งไปหยิบไปเม็ดหนึ่งโอเคอ่ะรีบใส่แล้วก็รีบปิดจะระเบิดไหมมาดูกันหรือว่าจะนิ่งไปเลยถ้านิ่งไปเลยจบเลยแล้วเนี่ยแตกเลยเรา
หนึ่ง หน้าแตกแป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งสองสามแล้วก็รีบปิดเลยนะเอาไว้หนึ่งสองสามไป ปุ๊บปุ๊บแล้วเราทันไหมทันไหมทันไหม
เฮ้ย
อ่าตอนนี้อยู่ในนี้แล้วรอเขย่าเขย่ามันต้องเขย่าอีกต้องเขย่าอีกเออนั่นแหละให้มันผสมให้มันผสมกัน
หนึ่งสองสามเปิด
ไป เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โหมาทุ่งเลยรีบกินรีบกินรีบกินกินฟองกินฟองมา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 เอาอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันจะได้ยิงระเบิดนี่นี่ดูแล้วคนหน้าเขย่าก่อนโอ้โหจบไปแล้วนะกับคลิปทดลองโค้กกับเมนทอสแล้วระเบิดเยอะไหมเมื่อกี้สรุปหน่อย
เมนทอส ระเบิดจนปิดไม่ทันปิดไม่ทัน
แต่ก็ถือว่าระเบิดก็แสดงว่าทฤษฎีนี้จริงหรือไม่จริง
จริง เยี่ยม
ไม่ใช่พูดปิดคลิปสิ
ถ้าใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
อ่าตัดแบบ
ตัด